ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชม งานบุญนะครับ วันนี้เป็นงานบุญแห่ พระพุทธรูปเพื่อที่จะเอาเข้าไปข้างใน องค์พระธาตุเจดีย์นะครับ พอมาถึงองค์พระธาตุเราก็เวียนรอบพระธาตุก่อนสักสามรอบนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานนะครับ วันนี้ก็ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ ที่วัดศรีทรายทองนะครับ วันนี้ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นนางรำกลุ่มผู้สูงวัยจากหมู่บ้านนะครับ เป็นนางรำที่ได้จัดมาเพื่อรำหน้าขบวนนะครับ ครับพอแห่ครบสามรอบแล้วนะครับ ก็ เวียนขวารอบเจดีย์สามรอบแล้วก็ได้ อัญเชิญพระที่แห่มานะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ก็จะได้อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานไว้ทั้ง สามชั้นขององค์พระธาตุเจดีย์นะครับ ชั้นแรกก็จะมี หลวงพ่อทองพันล้าน และก็องค์จำลองพระพุทธรูปหลวงพ่อทองพันล้าน ชั้นที่สองชั้นที่สามก็จะเป็นพระพุทธรูปต่างๆ แล้ว ชั้นบนสุดก็จะเป็นลูกแก้วกายสิทธิ์นะครับ กำลัง อัญเชิญเข้ามาทีละองค์นะครับ นี่ก็เป็นองค์จำลองนะครับ ผู้ที่มาร่วมบุญก็ได้ช่วยกันอัญเชิญพระพุทธรูปเข้ามาร่วมกันนะครับ ร่วมบุญด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ผู้ที่มาร่วมบุญและก็ผู้ที่มีความเลื่อมใสก็ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งหนึ่ง ประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ มีเงินทองไหลมาเทมากันทุกท่านทุกคนนะครับ ใครที่เป็นสายลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทองพันล้าน ก็ขอให้มีเงินล้านไหลมาเทมาเหมือน ชื่อของคำว่าองค์หลวงพ่อทองพันล้านนะครับ สาธุ